แล้วก็จากวันชนประธานรังสีนะครับท่านเจ้าคุณสายเพชรหลวงพี่สงชายซึ่งก็เป็นอาจารย์ผมตอนผมบวชพระเมื่อ26ปีที่แล้วนะครับเป็นพระพี่เลี้ยงนะครับพระครูประหลัดนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับแขกผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นที่วัน พุทธังสารนังรัตตาเมตุยังปีพุทธังสารนังกัจฉามีโติยังปีธรรมังสารนังรัติเมติอนามติยานุติติอนามตังกัะเอราวสัพเพอุปปาเอเนการารายานิวินาสิ ตุสะพังมังกาลังกาตุสาปะตาสาปะตตาลุปาเบนัสะตาสุติภาวัตุเตภาวัตุสา